เปิดตัวเคนของบาร์บี้โฟร์ ศกลรัตน์สวยหล่ออย่างกับหลุดจากการ์ตูน ช่วงนี้ทั่วโลกกระแสภาพยนตร์เรื่อง บาร์บี้ บาร์บี้ ของค่ายวอร์เนอร์บราเธอร์กำลังมาแรงมากๆ งานนี้จึงได้เห็นเหล่าคนดังคนบันเทิงลุกขึ้นมาแปลงโฉมสวยหล่อจัดเต็มเป็น เคนและบาร์บี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสองเพื่อนซีโฟศกลรัตน์และโยชินิมิตที่จัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ราวกับถอดมาจากการ์ตูนเป๊ะๆพร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอญาตเปิดตัวยายเคนเลยนะคะตอนแรกเกือบมีบาร์บี้สองตัวแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาร์บี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเคนขอบคุณคนทำรูปให้ด้วย นางก๊อฟเอาเป็นว่าเราไปดูกันชัดๆดีกว่าค่ะว่าทั้งคู่จะสวยหล่อ perfect กันขนาดไหน